สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมไมโลอีกเช่นเคยนะครับ หน้าเดิมๆนะครับน่ารักน่ารักไม่ใช่ จะบอกว่าหน้าเดิมแต่สถานที่ใหม่นะครับผมวันนี้ผมมาที่สถานที่กรุงเทพมหานครครับเป็นสาขามีนบุรีหนองจอกนะครับใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาเยี่ยมชมรถกันได้ครับเราก็ยินดีให้บริการครับอย่างที่รู้กันเรามีทั้งหมดสามสาขาครับนั่นก็คือสาขากรุงเทพมหานครที่หนองจอกมีนบุรีสาขาสุราษฎร์ธานีครับตรงสี่แยกตาปานและก็สาขาบุรีรัมย์เราก็มีครับก็ ส่งทั่วภูมิภาคกันแหละครับถ้าเกิดใครสะดวกตรงไหนก็มาดูได้ครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับวันนี้เรามากับเจ้าสองคันนี้ครับก็นั่นก็คือตัว D-Max นะครับเป็นตัว ISUZU D-Max รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะส่วนคันนี้เป็นปีใหม่หน่อยปี สองพันสิบเก้า ครับผมก็เป็นสีขาวมาเลยมาแบบเอี่ยมๆสดๆเราก็เลยรีบมาถ่ายให้ดูกันก่อนที่เราจะเอาไปติดตู้ มาที่ข้างหน้ากันก่อน นี่ด้านหน้าคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ก็ตามสไตล์ครับเราแต่งตรงนี้มาให้ใส่เป็นสีแดงมาให้ ส่วนล้อนะครับแต่งเหมือนกันครับผมมาดูที่คันนี้ก็ได้ ใส่เป็นเจ้าตัวล้อแม็กซ์มาให้เป็นแม็กเวลครับก็ขนาดเบาแล้วก็ขอบ สิบแปด ครับก็ดูภายในก็สะอาดสะอ้านยังใหม่อยู่แน่นอนรับประกันแน่นอนครับมาดูกันที่ด้านหน้ากันหน่อยเจ้าตัวปี สองพันสิบเจ็ด อ่าใครซื้อนี่เหมือนได้ปี สองพันสิบแปด นะเพราะว่าเขาจดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด นี่ ไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ ภายในเหมือนเดิมครับทุกการรีวิวครับคันนี้ก็ไม่ไม่ถึงแสนสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด ใช้ไปเพียงแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลก็ถือว่าเบาๆครับใช้กันแบบสบายๆเบาะยังสภาพดีอยู่ครับเป็นเบาะไวนิลครับดูแลรักษาง่ายอืม entertainment ทุกอย่างครบแอร์เย็นฉ่ำเกียร์หก speed ด้วยอ่ะนี่ นะครับไปกันต่อดีกว่า ด้านข้างครับ พอมีน้ำเพิ่งล้างมันไม่เสร็จดี <laughs> ด้านหลังอ่ะเราใส่เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับไม่ใช่ทั้งสองข้างทั้งสองคันครับนั่นก็คือมีเหล็กค้ำมาเหล็กค้ำอีกแล้ว เหล็กอ่ะเหล็กค้ำไหม เหล็กค้ำถูกแล้วเหล็กค้ำหลบป้ายเออรีวิวมากี่ครั้งก็จำไม่ได้นี่ใส่มาให้เหมือนกันตาม standard เราแต่งมาให้ฟรีส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นพวกล้อบรรทุกเราก็ใส่เป็นยางบรรทุกมาให้ใหม่เอี่ยมอ่องเลย นี่นะครับก็ดูเอาไว้ภาพจำนี้ไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะเอาไปติดตั้งตู้นะครับ ความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนั่นเองเป็นตู้ใหม่มือหนึ่งเลย เราก็ติดตั้งมาให้พร้อม หรือว่าใครต้องการที่จะใส่คอกรั้วเราก็ใส่ให้ได้นะครับ หรือว่าใครที่ต้องการแบบนี้เลย เห็นลูกค้าถามกันหลายคนมากเลยว่าแบบอยากได้เป็นตัวตอนเดียวที่ไม่ต้องใส่อะไรเลยครับพี่ ผมเอาไปวิ่งของธรรมดาไม่ต้องมีคอกไม่ต้องมีตู้อ่ะแบบนี้เราก็ใส่มาให้แบบนี้ไม่ใส่ก็ได้เออ ไปกันต่อดีกว่า นี่นะครับคันนี้อ่ะเจ้าตัวปี สองพันสิบเก้า มาอยู่ที่ หกหมื่น จะไป หกแสนละ ไหนเห็นไหมเห็นไหม หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสองกิโลแค่นั้นครับไม่ใช่หกแสนถ้าหกแสนนี่สภาพรถไม่น่าจะได้แบบนี้แล้ว ข้างในเหมือนกันครับตาม standard อันนี้เป็นตัวเป็นกุญแจรีโมทแล้วด้วยมีระบบ central lock ครับ วันนี้เซลล์มาแบบดิบๆเหมือนเพิ่งตื่นนอนนะครับสคริปต์สคริปต์ก็คือหลุดลุ่ยไปหมดแล้ว เรามาสรุปราคากันนิดนึงคันนี้ครับ โอเคแต่ที่ผมบอกว่าเป็นระบบ central lock เขาก็มีระบบเสียงอ่านกจิ้งหรีดอะไรอย่างนี้ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะส่วนคันนี้ครับปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอันนี้คือเป็นราคาพร้อมติดตั้งตู้มาให้นะครับเดี๋ยวเราจะแนบรูปตอนสุดท้ายว่าเราไปติดตั้งตู้มาแล้วสภาพเป็นแบบไหนพร้อมใช้งานยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ต้องการตู้ไม่ต้องการคอกเอาเป็นแบบนี้แบบเปล่าๆเปลือยๆเอาไว้ใช้งานดิบๆเลยเราก็จะลดราคาค่าตู้ไปให้อีกนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูติดตามในรีวิวรายละเอียดในคลิปต่อๆไปได้เลยเดี๋ยวเราเสร็จแล้วก็จะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีคลิปถ่ายลงไปให้แน่อ่าถ่ายลงไปให้อีกอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องกลับไปนอนแล้วแหละสภาพไม่น่าไหวแล้วยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย